นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกระแสข่าวเตรียมลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหลัง สี่สิบ สวร่วมลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาการสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ โดยยืนยันว่ายังทำงานอยู่และในช่วงเย็นจะไปร่วมกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พุทธมณฑล และในวันพรุ่งนี้จะเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติ พร้อมย้ำว่าไม่กังวลและขอให้เน้นงานเป็นตัวตั้ง นายพิชิตไม่ขอตอบว่ามีความพร้อมในการชี้แจงข้อกล่าวหาหรือไม่ เพียงแต่ยิ้มและหัวเราะในลำคอเท่านั้น